สวัสดีครับ ที่เห็นอารมณ์เงี้ยง่วง ไม่ได้โดนกาแฟเลย รอให้เมียหาร้านกาแฟอยู่ จะกินคาเฟ่เมซอนก็ไม่ได้ เข้าในปั๊มก็ไม่ได้เมียบอกต้องไปคาเฟ่ริมเลอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปหากาแฟบรรยากาศดีๆนั่งกินกันนะครับ ตามตามเฮียมา ไป ดูครับยังไม่ทันเลยอีกแล้ว นี่มีหุ้นในเซเว่นกันเหรอครับ
เพื่อน เพื่อนให้มาสนับสนุนซื้อของหน่อยตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ขอกินด้วยได้ไหม ไงจะซอง
เรานะเราเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
บอก บอกให้เขามาสนับสนุนเราบ้างเลย
ได้ขนมหลายอย่างค่ะ เด็กๆ
อุ้ยนมหนู
เออน้ำหนู
นี่
เขาบอก ร้านนี้วิวดีที่สุดครับ มีมีร้านเดียวว่า
น่าจะมีร้านเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นร้านที่วิวดีที่สุดแล้วก็ตอนเนี้ย น้ำลงทะเลกำลังแหวกเลยค่ะ
อ่ะ ไม่ได้แล้วลูกไปดูทะเลแหวกเร็ว
ใช่ ลูกมาดูทะเลแหวกกันเร็วลูกไป ไหนบอกจะมาเล่นน้ำทะเลไง ไปค่ะ จุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นทะเลแหวกอะค่ะทุกคน มันสามารถเดินข้ามไปเกาะฝั่งตรงข้ามได้นะคะ และเห็นบอกว่าตอนนี้คือน้ำจะลงแบบเยอะกว่านี้อีกนะคะ แต่อันนี้ก็มองก็เหมือนลงไปเยอะมาก จะอยู่ใกล้วัด ทองบ่อหลวงค่ะ เนี่ยอยู่ติดกันเลย ร้านกาแฟนี่เขาจะมีสองชั้นนะคะทุกคน นี่มีชั้นบนด้วย ร้านกาแฟสวยแล้วก็มีที่พักด้วยนะคะ สวยมากๆ สวยมากๆ เวลาแห่งความสุขของมาม่ามาถึงแล้วค่ะทุกคน ฮันนี่โทส
เวลากินนี่เอง
แล้วก็สั่งนี่ คาราเมลมาคิโอโต้ค่ะ ร่างกายขาดกาแฟ อืม กาแฟดี
เยี่ยม
กินแล้วนะคะทุกคน ชิมไอติมก่อน ไอติมหน่อย อืม วิปครีมคือดี ไม่ดีตรงช้อนน่ะ ช้อนมันเล็กไปหน่อย
มันมันตัดไม่ได้ด้วย
อืม ช้อนมันตักอะไรไม่ได้เลย มันจ้องจะหักอ่ะ อืม ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่สำหรับกางเต็นท์ของพวกเรานะคะ เต็นท์ของมาม่าก็คือกางอยู่บริเวณนี้เลยค่ะทุกคน ข้างหน้านี่จะเป็นทะเลนะคะ สามารถที่จะ เอาเต็นท์ไปกางที่หน้าชายหาดได้นะคะ แต่ว่ามาม่าไม่ได้กางตรงหน้าชายหาดเนาะ จอดรถได้ นะคะ ก็จะมีแบบมีเอ่อที่ว่านอนในรถเนี่ยก็คือเขาก็จะอยู่ที่หน้าหาดเลยค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะพาไปดูที่ชายหาดอีกทีหนึ่งนะคะ บริเวณหน้าหาดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน สามารถที่จะเอารถมาจอดได้นะคะ แต่ว่า รถเนี่ยอาจจะต้องเป็น โฟร์วีล นะ เพราะว่าไม่นั้นน่ะเดี๋ยวมันจะติดหล่มทรายนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชายหาดบ้านกรูดค่ะ ก็ที่นี่นะคะที่กางเต็นท์เนี่ยเขาคิดคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็เอ่อมาม่าสั่งหมูกระทะด้วยหมูกระทะชุดเล็กเนี่ยสองร้อยหกสิบเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทานหมูกระทะกันนะคะเย็นนี้ อ๋อลืมค่ะ ที่เนี่ยเขาไม่มีชื่อนะคะ ไม่มีชื่อเพราะว่าเพิ่งจะเปิดใหม่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะปัก location นะคะ แล้วก็จะให้เบอร์โทรศัพท์ ของคุณลุงไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่เนี่ยคือบริการดีมากค่ะทุกคน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะ ไฟเนี่ยเขาก็ลากมาต่อให้นะคะ แล้วก็ลากปลั๊กไฟมาให้ด้วย แล้วก็บริการคือสั่งหมูกระทะให้เราด้วย เพราะว่าเราแบบไม่มีของทานเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้แบบคือไม่ได้จองที่พักหรืออะไร คือขับรถมาเล่นๆ แล้วก็ เอ่อคิดได้ว่า อืม เราเจอตรงเนี้ยเราว่า location สวยดี แล้วก็ให้เด็กๆได้เล่นน้ำด้วย ก็เลยเอาตรงนี้ดีกว่าค่ะ เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็จะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ ตอนเช้า แต่ตอนเนี้ยมาทานหมูกระทะกันก่อนค่ะ
ใช่ครับผม
อาหารมื้อนี้ของพวกเราค่ะ ก็จะมีไก่ย่างนะคะ ให้เด็กๆเนาะไก่ย่างกับไก่ทอดนะคะ แล้วก็ ของผู้ใหญ่ก็จะเป็นเซตของ หมูกระทะค่ะ นั่งชิลๆฟินๆเลยกับ บรรยากาศใต้ต้นมะพร้าวนะคะ น้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มแบบออกเปรี้ยวหวาน ใส่ถั่วด้วย แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่มาม่าว่าอร่อยดี ทุกคนคะ พร้อมจะออกไปกับมาม่าหรือยังคะ มาม่าจะขับรถเนี่ยไปดูตลาดเช้านะคะ ที่นี่เขามีตลาดเช้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขับรถไปดูกันเนาะว่าที่นี่เขามีอะไรขายมั่ง แล้วใครลูกกุญแจมาม่าไปไหนเนี่ย โอเคค่ะ จอดรถเสร็จแล้วนะคะ ก็ตลาดเนี่ยเขาจะอยู่ติด สถานีรถไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตลาดนะคะ ว่าเช้านี้จะมีอะไรทานบ้าง ไปดูกันค่ะ ของกินเยอะมาก มีข้าวเหนียวหมูย่างนะคะ อ๋อ ก็เป็นตลาดสดเลยทุกคน มีของสด เจอข้าวหลามอีกแล้ว แพ้ข้าวหลามนี่แหละ อืม อันนี้เป็นร้านข้าวเกรียบปากหม้อ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในตลาดกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ผักอะค่ะ ผักแล้วก็พวกอาหารแปรรูปนี่มีเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวมามาเลือกเข้าซอยนี้แล้วกันเนาะ ได้มาแล้วค่ะทุกคน ดูหมอมาได้อะไร ได้ปลาตั้งโก ได้โจ๊กสามถุงค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยข้าวหลาม แล้วก็ฝรั่งค่ะ หมดไปแค่โจ๊กเจ็ด โจ๊กเจ็ดสิบข้าวหลามหนึ่ง กระบอกสามสิบก็เป็นร้อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ฝรั่งสามสิบแล้วก็ปาตั้งโกสิบบาท เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเช้าง่ายๆ ไปค่ะ กลับกันเดี๋ยวโดนป๊าป๊าบ่น กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะป๊าป๊าตื่นแล้วค่ะทุกคน ดูหน้า อะไรคะ
หนีเที่ยวอ้วน
ขิงแบบละมุนมาก แล้วโจ๊กอ่ะคือเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าโจ๊กอันนี้ต้องอร่อยมาก เพราะว่า ข้าวมันแบบ ข้าวมันไม่เป็นตัวทุกคน มันอร่อยมาก อร่อยมากเลยดูจากโมจิ โมจิจะหมดแล้ว ตายโอนตินแม่ไม่มีความหมายเลยใช่ไหมคะ
อร่อย มันกินไปแล้วแต่มันร้อน
อ๋อ โอนตินมันร้อนไปหน่อย ระวังโอนตินแก้วจะร่วงค่ะลูกค่ะ อืม
ม่วง
อืม ดูตัวโม่ซะก่อน อือหือ จัดว่าเด็ด แต่ตลาดเช้าเขาเปิดเจ็ดโมง เราอะไป มาม่าไปเช้าไปหน่อย ทานจนหมดแล้วไม่มีใครเรียกเพื่อนทานข้าวกันเลยค่ะ แค่ แค่บอกให้เรียกเพื่อนทานข้าวนี่ถึงกับบลึบเลยเหรอ
พี่พี่ๆครับทานข้าวกันครับผม เดี๋ยวลืมเลยมันบอก
อืม
อร่อยจัง
อร่อยจัด ทานข้าวกันค่ะ อาหารเช้าขอเป็นแบบง่ายๆนะคะ ทั้งหมดเนี้ย งบยังไม่ถึงสองร้อยเลยค่ะ
เหลือ ผมเหลือแป๊บเดียวผมเหลือแค่ห้าครับ
กินเปรมเลย
ของผมเหลือไข่
โอ้หมดเลยไม่ต้องเหลือ
เราจะเล่นกันแล้ว
หมดแล้วครับ
เหลว
อุตส่าห์เหลือไข่แดงไว้อะ ของโปรด
บางโข
ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาเด็กๆไปอาบน้ำกันนะคะ ห้องน้ำของที่นี่นะคะ ทุกคนจะอยู่ใกล้กับบ้านพักเลยค่ะ บ้านพักหลังนี้นะคะ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ราวๆประมาณ สี่พัน นะคะ เมื่อเช้านี้คุยกับพี่เจ้าของแล้ว บริเวณหน้าบ้านพักนะคะ มีถังขยะสามารถที่จะเอาขยะมาทิ้งถังบริเวณนี้ได้นะคะ เด็กๆน่าจะไปรอกันที่ห้องน้ำแล้วค่ะ ห้องอาบน้ำนะคะ ที่นี่จะมีห้องอาบน้ำคืออาบได้ทุกห้องเลยค่ะ มีสามห้องนะคะ แต่ว่าจะมีแบบสุขาเนี่ยมีอยู่สองห้องนะคะ ก็อาบน้ำได้ด้วยเหมือนกัน
Okay.
ไปค่ะเด็กๆอาบน้ำกัน ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เก็บเต็นท์อาบน้ำอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะออกจากที่พักตรงนี้เนาะ ที่เนี่ยไม่มีชื่อค่ะ เขาเพิ่งจะเปิดใหม่ทุกคน แล้วก็แต่มีเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวมามาขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้นะคะ
อืม
อืม แล้วก็จะบอกว่าต่อจากนี้นะคะ เราจะไปที่บ้านทางสาย แต่ว่า
ใช่
ผิดวันครับ
จองไว้วันนี้ครับผม
ผิดวันเฉย
ใช่
เซ็งเลย
อยากรู้จังใครเป็นคนจอง
เฮ้
โอ้โห
อยากรู้มากมามา
อยากรู้จัง
คนนี้จอง
คนนี้จอง
จอง
เออ
ค่ะ ก็มามาจองอ่ะ จองแหละ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าจองวันไหนทุกคน <laughs> ไปถึงบอกเขาอย่างดีเลย จองในชื่อคุณสลาวุธค่ะ คืนนี้ค่ะ เขาบอกคืนนี้มีคนจองเหรอคะ มีค่ะ ชื่อสลาวุธค่ะ พูดไปพูดมา ไม่ใช่จองคืนพรุ่งนี้
เราเลย
อุตส่าห์ขับรถมา <laughs> รีบรีบจะตาย
เราเลย ต้องออกไปตระเวนหาที่นอนกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวลองดูก่อนว่าแถวนี้เราก็ไม่เคยเที่ยวเนาะ จนเรามาเจอที่นี่ครับ
ไม่ใช่ คือเราไปนี่ก่อน เราพอเราออกจากบ้านทางสายเสร็จ เราก็ไปทะเลแหวก ก็ไม่เคยเห็น ก็เลยไปดู
พาลูกไปดู
อ่า ก็พาเด็กๆไปดูทะเลแหวกนะคะ แล้วก็เสร็จทีนี้ก็บอกกับป๊าป๊าว่า เออ เรามานอนกันที่หาดบ้านกูดไหม เอ่อ ที่นี่ก็สงบเงียบ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมา ก็ขับมาเรื่อยๆๆๆๆๆวนประมาณสามรอบค่ะ กว่าจะได้ตรงเนี้ยคือถูกใจมาก
ก็เลาะเลียบหาดมาดูเรื่อยๆครับ
อืม
และแล้วเราก็เจอ
ค่ะ ถูกใจสวยถูกใจ แล้วก็สงบเงียบ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนด้วยค่ะ
ครับ แต่เดี๋ยวถ้าไงเราจะทิ้งเบอร์นะ
ใช
ให้ติดต่อคุณลุงได้เลยครับ
่
คุณลุงใจดีดูแลให้ลากปลั๊กเปิ๊กมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
ค่ะ ก็คือมีไฟฟ้าใช้
ต่อไฟ
ห้องน้ำมีนะคะ สะดวกสบาย แล้วก็ที่สำคัญเลย เจ้าของดูแลดีมาก คนละแค่ร้อยเดียวเองเนาะ
ใช่ครับ แต่ไม่มีน้ำอุ่นนะครับ
อืม ใช่ ไม่มีน้ำอุ่น แต่คือคงไม่ต้องแล้วมั้งคะ เพราะว่าอากาศมันไม่ได้หนาว
อืม
เนาะ
แล้วก็พวกเราสามารถจอดรถลงของได้ใกล้ๆเลย แล้วก็เดินด้านหน้าคือหาดแล้วอะ
ใช
อืมเนี่ยด้านหลังที่เห็นกันนะครับ
่
เนี่ยคือหาดแล้ว แล้วมันมีความเป็นส่วนตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
ดีหน่อย ตอนนี้มันปลอดโรคปลอดอะไร แต่ก็เด็กๆมาก็ผู้ปกครองก็ดูนิดนึงครับ เพราะว่าน้ำอาจจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะ ให้เขาเล่นตรงชายๆได้ครับ
ค่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเรานะคะ ก็
ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อย่าลืมกดติดตามข้างล่างด้วยนะครับ อ้อผมลืมบอกครับ ถึงว่าจะไม่มีน้ำอุ่นแต่น้ำเย็นสบายมากเลยครับ
อืม
อืม
ค่ะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ คอมเมนต์หรือจะ เอ่อ บอกให้พวกเราไปตรงนู้นตรงนี้ตรงไหนคือแนะนำได้ค่ะ นะคะ
ขอบคุณ
อ่าใช่ไหม
ขอ
คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คนละหนึ่ง
คนละหนึ่งไล ค์
follow ให้กับพวกเราแค่นี้พวกเราก็มีกำลังใจแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผ
ได้มาทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆดู
ม
ใครอยากให้เราไปตรงไหนยังไง รบกวนคอมเมนต์มาได้เลยครับ
ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคร
ครั
บ
ค่ะบ๊ายบายค่
ับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ะ
ย